วันนี้เราจะมาขับ Honda Civic Type R เอฟ แอล ห้า กันครับ ด้วยเครื่องที่ถูกปรับจูนมาใหม่ boost และช่วงล่างใหม่ Aero Part ใหม่ มันคือ Civic รุ่นใหม่ที่มีสมรรถนะสูงที่สุดออกมาจากโรงงาน ราคาอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท คู่แข่ง สี่ ประตูที่คุณสามารถเลือกได้ก็มี Toyota จี อาร์ Corolla รถแรลลี่จากค่ายญี่ปุ่น BMW เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ ที่ครบเครื่องทุกโจทย์ และผมขอแวะไว้อาลัย Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ เอส ที ไอ ด้วยนะครับ ที่ปิดตำนานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าคุณเป็นสายขับหลังแท้ คุณยังสามารถไปซื้อ แปดหก บี อาร์ แซด มาทำได้นะครับ ค่ารถบวกกับค่าทำเนี่ย ก็ซื้อ เอฟ แอล ห้า ได้เหมือนกัน แต่สำหรับ Type R มันคือรถขับหน้าที่สามารถวิ่งสนามแข่งเนอร์เบิร์กริง นรกสีเขียวได้ในเวลา เจ็ด นาที สี่สิบสี่ วิเศษๆทำให้มันเป็นรถขับหน้าที่วิ่งในนี้ได้เร็วที่สุดในโลก เพื่อยกตัวอย่างมันเร็วกว่า Porsche Taycan Turbo หกร้อยยี่สิบห้า แรงม้าไฟฟ้าถึง สาม วินาที ด้วยแรงม้าเกือบครึ่งเดียวของเขาเท่านั้น เร็วกว่า BMW เอ็ม สอง เอฟ แปดสิบสอง Competition อีกตั้ง สิบ กว่าวินาที ยังไม่รวมไอคอนซุปเปอร์คาร์รุ่นเก่าที่โดนแซงกันอีกมากมาย แต่ด้วยผลงานที่เกินคาดทำให้การบ้านต้องถูกตรวจ และความจริง Honda ก็ไม่ได้ซื่อตรงกับเวลาเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
วันนี้คือเป็น impression ก่อนก่อนการลงไปขับจริงนะครับ เอางี้เข้าเรื่องเลยดีกว่าความเข้าเรื่องความรู้สึกก่อนนะก็ รุ่นเนี้ยเมื่อเทียบกับ เอฟ เค แปด อะคือแบบว่ามันเป็นรถที่ใหญ่มากเลยเนาะเอออาจจะแบบมีปัญหาเรื่องแบบความคล่องตัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเครื่องมันก็บล็อกเดิมแล้วก็แบบมี tuning มี cooling อะไรอะไรที่ดีขึ้นหน่อยแรงม้าเพิ่มขึ้น เก้า ตัวเอาจริงๆนะผมก็ไม่เคยเทียบกับรุ่นที่แล้วแต่แบบผมอ่านข่าวมาอะไรอย่างเงี้ยเรื่องความซิ่งความซ่าอะไรอย่างเงี้ยนะตัวที่แล้วเนี่ยฐานล้อสั้นคันเล็ก ถ้าดูจากฐานล้อและความใหญ่แล้วเนี่ยเออมันอาจจะไม่ซิ่งเท่า เอฟ เค แปด ก็ได้นะครับผมแต่ว่าที่ผมหวังไว้เนี่ยก็คือแบบประสบการณ์แบบรถขับหน้าที่แบบ grip ดี แล้วก็แบบมีพละกำลังที่แบบสูงนะครับผมสำหรับรถขับหน้า ก็สำหรับแฟนๆ Honda นะครับผมที่บอกว่าเอ้ยเนี่ยมันมีเขาเรียกว่า เวลาเนอร์เบิร์กริงของเอาออกมาแล้วนะครับผมเป็น เจ็ด นาที สี่สิบสี่ นะครับผมกำลังอยากจะบอกว่าไอตัวนั้นเนี่ย Honda หมกเม็ดนะครับผมไอตัวนั้นเนี่ยมันจะเป็นเหมือน Type R แบบ Type R S Grade ที่แบบว่าเป็นตัวที่ทำลงมาจับเวลาเท่านั้นไม่ใช่ตัวขายนะคือคือมันอ้างว่ามันขายแหละ แต่มันขายแค่ยุโรปแล้วมันไม่ใช่สเปคแบบสเปคโลกอะไรอย่างเงี้ยแล้วไอ้คันนั้นนะมีการเพิ่ม boost แอบเพิ่ม boost ไป ศูนย์จุดสาม บาร์เกียร์คือเกียร์ ห้า เกียร์ หก เนี่ยชิดกันขึ้น คือผมรู้สึกว่า Honda เนี่ยทำแบบนั้นเพราะว่าเอาจริงว่ารถแม่งใหญ่ขึ้น แล้วทีเนี้ยความความความจี๊ดจ๊าดมันมันน้อยลงทำให้ถ้าเกิดว่าแม่งเฉลยเวลา Type R ที่เป็น Type R ตัวขายจริงๆอ่ะจะใกล้กันหรือสู้ เอฟ เค แปด ไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับผมสำหรับที่ผมคิดนะครับผม เอาเรื่องคร่าวๆหน้าตาก่อนเพราะว่าเวลาวันนี้เราค่อนข้างจำกัดนะวันนี้จะมาให้ impression กันแบบเต็มๆนะครับผมก็ไอตัวหน้าตาของเจ้าโฉม เอฟ แอล เอฟ แอล หรือว่า เอฟ อี อะไรเงี้ยคือผมผมอ่ะส่วนตัวผมชอบโฉมของอ่า gen นี้มากกว่า gen ที่แล้วเพราะ gen ที่แล้วเนี่ยมันอาจจะออกแนวแบบคล้ายๆ boy toy นิดนึงคล้ายๆแบบรถซิ่งคล้ายๆแบบแก๊งเด็กซิ่งอะไรอย่างงี้นิดนึงอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะครับแต่อันนี้ออกออกแนวแบบ modern เรียบๆหรูๆซึ่งมันเป็นแบบเป็นคนชอบลักษณะดีไซน์แบบนี้อยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้า Type R เนี่ยผมมี <laughs> ผมมีอย่างเดียวคือไอ้เรื่อง look ข้างนอกอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าเป็นตัว เอฟ เค อ่ะคุณยังสามารถเอาตัว เอฟ เค ที่ไม่ใช่ Type R ไปแต่งให้มันเป็น Type R ได้ แต่ว่าอันเนี้ย Original Part ที่มาเฉพาะแบบตัว Type R อย่างเงี้ยคือมันมันเป็นเหมือนแบบว่ามันไม่ใช่การเสริม skirt หรือว่ามันไม่ใช่อะไรอย่างนั้นนะครับมันเป็นการแบบ body part เนี่ยเป็นตัวมันเองทั้งหมดนะครับถ้าเกิดว่าถึงแม้ว่าตัวแฮชแบ็กจะเข้ามานะแต่งไงก็ไม่เหมือนเพราะว่าไอ้พวกโป่งซุ้มล้อหรืออะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเป็น part จำเพาะของ Type R ล้วนนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวแล้วที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ปลายท่อด้านหลังเนี่ยไอ้ที่เป็นออกเป็น สาม อันเนี่ยก็ถือว่าเออดูดุดันพอสมควรแต่ส่วนที่ไม่ชอบจริงๆเมื่อเทียบกับรุ่นที่แล้วเนี่ยก็คือ wing หลังครับเพราะว่ารุ่นที่แล้วอ่ะ wing หลังอ่ะจะออกมาเป็นสีเดียวกับ body ตัวรถมันเหมือนมันเป็นของที่มากับรถอ่ะแต่พอ wing ตัดกับสี body มันเหมือนเป็นของที่แต่งมาทีหลังอ่ะสำหรับด้านหลังเนี่ยผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าพวกผมชอบรถที่เป็นแบบรถแฮชแบ็กมากๆอยู่แล้วนะครับผมคือไอ้รถแฮชแบ็กเนี่ยผมรู้สึกว่าทรงมันมีเสน่ห์กว่ารถเก๋งป่ะอันนี้แล้วแต่คนนะแต่ผมส่วนตัวผมชอบรถทรงของรถแฮชแบ็กนะครับผมก็ diffuser ด้านหลังเนี่ยแบบดุดันมากนะครับผมแล้วก็มีปลายท่อออกสามเนี่ยซึ่งยังไงก็แบบสวยมากๆแต่ว่าถ้าเกิดเป็น จี อาร์ Corolla มันจะท่อนี้ท่อกลางแล้วก็ท่อข้างอีกทีนึงเนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะ จุกๆกันอยู่ตรงนี้เลยก็ก็ถือว่าแล้วแต่ชอบผมว่าสวยสวยทั้งคู่นะครับผมเรื่อง aero part ต่างๆ ทั้งคันตั้งแต่ข้างหน้ามาข้างหลังทั้งหมดเนี้ยก็คือทุกอย่างใช้งานได้จริงนะครับผม downforce รวมกันทั้งหมด หนึ่งร้อย กิโลกรัมโดยประมาณนะครับผมสำหรับเรื่องล้อนะครับผมก็ไม่เหมือนรถ จี อาร์ นะครับผมรถ จี อาร์ เนี่ยจะได้เป็นล้อแบบล้อ บี บี เอส Forged นะครับผมแต่ล้อ Honda เนี่ยก็เป็นล้อธรรมดานะครับทีนี้เนี่ยเบรกเนี่ยเราก็ได้เป็นเบรก Brembo สี่ pot นะครับผมจานเบรกก็เป็นจาน two piece ซึ่งโดยหลักแล้วเนี่ยมันก็จะเบากว่าที่เป็นจานแค่ชิ้นเดียวแล้วก็คุณก็สามารถแยกเปลี่ยนจานนอกกับหมุดได้ด้วย ก็ในเมืองนอกเนี่ยคุณสามารถ option เป็นตัว Pilot Sport Cup สอง ได้ แต่ว่าที่ติดรถมันเนี่ยก็เป็น Pilot Sport สี่ เอส เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในโหมดอ่าในยาง Pilot Sport สี่ เอส เนี่ยก็ถือว่าก็ก็ก็คือเป็นยางสปอร์ตที่ดี แต่ถ้าจะเอายาง R เลยเนี่ยไอตัวช่วงล่างตัวนี้ก็สามารถปรับระดับไฟฟ้าได้ทำให้ช่วงล่างความเหนียวความแน่นของช่วงล่างกับยางเนี่ยมันเข้ากันได้ดีขึ้นนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับ ก็เข้ามาดูข้างในของ Type R เอฟ แอล ห้า เนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าใครดูรีวิว Civic กันอยู่แล้วเนี่ยไอ้พวก dash ข้างหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันคล้ายๆกันมากเลยพวกหน้าจงหน้าจอหรือการหยิบจับใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยเราเคยรีวิวกันไปแล้วนะครับไปตามติดกันได้อีกรอบนึงแต่ส่วนที่ต่างเนี่ยผมรู้สึกใช้และชอบมากๆเลยนะก็คือเบาะเบาะของคันนี้โคตรดีนั่งสบายด้วยโอบรับดีด้วย แล้วก็ไม่บีบจนเกินไปและสีมาสีแดงแบบนี้คือแบบถูกใจแฟน Honda มากๆแน่นอนนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยก็เป็น Alcantara ซึ่ง พวงมาลัย Alcantara เนี่ยผมเคยแบบว่าสมมติว่าคุณเป็นคนกินแบบมันฝรั่งเลในรถอย่างเงี้ยเออบางทีมันแบบมันเวลามันเลอะแล้วมันจะมันอ่ะเนาะแล้วมันจะลอกแล้วรถขับขับหนักๆแบบเนี้ยก็มันก็อาจจะอาจจะต้องรักษาเป็นพิเศษมากกว่าหนังแล้วกันเนาะเวลามันเป็น Alcantara ก็แต่ว่า feeling การจับคือมันแบบคือคือมันดีมากอะเออมันใช่มากแล้วก็หัวเกียร์เนี่ยก็จะเป็นหัวเกียร์แบบเหล็กด้วยคือใน แปดหก ของผมอ่ะมันเป็นหัวเกียร์ที่มันเป็นหนังใช่ไหมเวลาเราแบบลง track บ่อยๆอ่ะชิปชึบปั๊บปุ๊บปั๊บบ่อยๆอย่างเงี้ยหัวเกียร์แม่งลอกเว้ยแต่พอมันเป็นเหล็กปุ๊บไปลอกแต่ว่าเวลาหัวเกียร์เหล็กเนี่ยคุณจอดตากแดดนานๆนะครับผมระวังนะครับกำทีมีไหมนะครับแต่แดดประเทศไทยนะครับก็เรื่องการใช้งานต่างๆทั่วไป ยู เอส บี อะไรความสะดวกสบายมีเหมือน Civic ทั่วไปแน่นอนใช้ชีวิตไม่ยากนะครับผมสำหรับคันนี้ เข้ามานั่งข้างหลังนะครับก็สำหรับคนที่มีข้ออ้างเยอะเรื่องการซื้อรถสปอร์ตสองประตูนะครับผมในคันนี้มันเป็น hot hatch นะคุณไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องแบบการใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปเลยครับเพราะว่าไอใน hot hatch เนี่ยพื้นที่นั่งโดยสารอะไรอย่างเงี้ยคือแบบยังไงก็เหลือๆอยู่แล้วอันเนี่ย headroom เอ้ย headroom อยู่นี่ headroom อยู่ข้างบนนะครับผมสูงร้อยยี่สิบแปดเหมือนเดิมแล้วก็ knee room เนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าเฮ้ยเหลือเฟือนะครับผมสำหรับคนที่แบบเอ้ซื้อรถสปอร์ตสองประตูเดี๋ยวคนนั้นก็ไม่ให้ซื้อคนนี้ซื้อแอบซื้อคันนี้ไปแล้วอย่าบอกราคาเขาแล้วบอกเขาว่าเป็น Civic ธรรมดานะครับผมไอ้เรื่อง Type R เก็บไว้ในใจไม่มีใครมาตัดสินคุณแน่นอนนะครับผมว่าคุณจะซื้อมาตั้งสี่ล้านนะครับผมโอเคครับแล้วก็เนี่ยถ้าเราลองเปิดดูข้างหลังนะครับผมก็กะนี่มีบังขโมยมาให้แล้วด้วยมีบังตรงนี้ให้ด้วยแล้วก็พื้นที่เก็บของเนี่ยไม่ต้องย้ำกันมากนะครับรถห้าประตูเก็บของได้ง่ายแล้วพับเบาะได้ด้วยเอาจริงแล้วอ่ะผมจะให้ fun fact นะเว้ยจอห์นซีน่านักมวยปล้ำอ่ะมันมีแลมโบมันมีอะไรมันมีทุกอย่างนะแต่มัน daily drive Civic
My daily driver is a um, Civic Type R.
ก็สำหรับเอ่อสามล้านเก้าเก้าหมื่นอ่ะเอาเอาจริงแล้วเอ่อเป็นรถขับหน้าเกียร์ manual จริงๆในเมืองไทยก็ไม่มีคู่แข่งนะเพราะเกิดว่าจะเอาคู่แข่งอ่ะมันก็จะเป็นเอาแบบ จี อาร์ Corolla ก็ไอคันนั้นก็ Limited Edition ในสำหรับเมืองไทยเหมือนกัน แล้วที่เมืองนอกอ่ะก็แบบหารถยากด้วยก็เลยผมเลยรู้สึกว่าถ้าจะขับหน้าเกียร์ manual มันก็ไม่ค่อยมีเนาะเพราะว่าถ้าเราไปเสือหรือว่าไป จี อาร์ Corolla ผมรู้สึกว่ามันจะไปทางรถขับสี่ซะมากกว่าเนี่ยเอาจริงๆแล้วอ่ะสามเก้าเก้า ที่หลายๆคนอาจจะมองเทียบกับ BMW เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ ก็ได้นะ เพราะว่า เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ ก็เป็นแบบทางเลือก บี เอ็ม เป็นทางเลือกตลาดจ๋าๆก็ถ้าจะให้ว่ากันตามตรงอ่ะ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ อ่ะผมรู้สึกว่าประสิทธิภาพต่อราคากับความคุ้มค่ายังไงคุ้มกว่า Type R แล้วเพราะ Type R เป็นรถนำเข้า เอาจริงๆอ่ะถ้ามันอยู่เมืองนอกอ่ะมันก็อาจจะแบบราคา Camry แบบล้านแปดหรืออะไรประมาณเนี้ยครับมันอาจจะเป็นแบบแค่แบบตัวท็อปของ Civic แต่พอมันเป็นเมืองไทยแล้วอ่ะมันเข้ามาแล้วอ่ะมันเป็นเหมือนแบบรถ special ไงแล้วก็สามเก้าเก้าก็ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้หาประสบการณ์รถหรูแล้วอะ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ อะผมยังรู้สึกว่ามันเป็นรถหรูก่อน รถซิ่งทีหลัง แต่ว่า Type R ไอเจตจำนงมันมาเป็นรถซิ่งก่อนแล้วแบบเออการใช้ชีวิตค่อยค่อยว่ากันทีหลังอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วแบบ feel ที่ได้อะถ้าเทียบเลขเทียบความหรูเทียบความแบรนด์อะไรอย่างเงี้ย บี เอ็ม มันมันมันชนะอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิด feel คันนี้ในการที่จะขับเอามันขับสนุกแล้วแบบเครื่อง Honda เครื่อง K อ่ะแม่งก็ไม่ได้ดูแลยากเว้ยสำหรับสายซิ่งที่ต้องการอะไรที่ทนไม้ทนมือรถญี่ปุ่นอ่ะทนกว่าเว้ยมันไม่หนักเท่ารถเยอรมันแล้วกันรถเยอรมันอ่ะหมด บี เอส ไอ หมดประกันทีแทบจะต้องแบบเออเทท่อตลาดทิ้งกันเพราะว่าแบบเออขี้เกียจมานั่งซ่อมกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ตัวเลข spec sheet ไม่ใช่ตัวเลขเวลาที่แบบเราแบบลงสนามแบบเฮ้ยได้เลขมาเท่านี้ไวกว่าคันนั้นไวกว่าคันนี้ผมรู้สึกว่ารถแบบนี้มันต้องแบบลองดูว่าเออ feel การขับขี่เนี่ยมันดีไหมซึ่งเดี๋ยวผมอ่ะจะได้ไปลองเพราะว่าผมซื้อมา แปดสิบหกอ่ะผมก็ไม่ได้กะจะมาเอามายัดใครเอามาสู้ใครเออผมอยากขับมีความสุขของผมแบบให้รถมันตอบสนองดีๆให้มันขับสนุกสนุกเงี้ยเออถ้าเกิดว่ามันตอบโจทย์แค่นี้ได้ผมว่าผมว่าในรถคันนี้มันเป็นรถ specialty ที่โอเคแล้วเพราะว่าถ้าอยากทำรอบทำเวลาทำอะไรเงี้ยคุณก็ซื้อ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไปไปผมว่าน่ามีสิทธิ์เร็วกว่า เอฟ แอล ห้า โอ อันนี้ก็ตอบยากอีกเนาะก็อย่าเพิ่งเชื่ออะไรผมเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอลองขับก่อนก่อนนะครับ
โอเคตอนนี้เราก็อยู่ในเจ้า Honda Civic Type R กันนะครับผมโหมด Plus R นะครับผม สนามช้าง International Circuit นะครับ เบื้องต้นเนี่ย grip หน้าดีมากเลยนะ มี shift มี shift light ให้ด้วย
เกียร์สาม
Auto Rev Match นิ่งมาก ทำงานดีมาก grip หน้ายังอยู่พวงมาลัยตอบสนองดี feel shifter feel เกียร์ดีมากเลยอ่ะ
เกียร์สาม
ให้ trail brake ด้วย จัดตัวในโค้งง่าย Power ดี
ไม่ under มากเท่าพวก จี อาร์ Yaris จี อาร์ Corolla ไอ้ จี อาร์ Corolla ไม่เคยขับ จี อาร์ Yaris under เยอะกว่านี้ อันนี้คุมง่ายกว่า handling ดีกว่า พวงมาลัยตอบสนองดีด้วยนะ <laughs> กำลังออกให้ด้วยอ่ะ ความรู้สึกเบื้องต้นนะ ผมรู้สึกว่าคันนี้ครับทุกคนคือแบบ เป็นรถขับหน้าที่ขับสนุกที่สุดที่ผมเคยเจอมาเลยอ่ะ แล้วแบบมันไม่มันไม่เหมือนกันกับเอ่อซีวิกบ้านๆทั่วไปที่เราแบบขับกันทุกวันแบบนี้มันความพิเศษอ่ะ มันต่างกันมากเลย มันไม่ใช่ซีวิกที่แบบว่าเพิ่มพลังและใส่ชุดแต่งอ่ะ มันมีอะไรมากกว่านั้นอ่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดกันตอนแบบเออขับไปเอ่อตอนที่นั่งคุยกันได้นะ แต่แบบณเวลานี้คือแบบโหอิจฉาคนที่แบบจองติดมากๆเลยอ่ะ จริงๆนี่ถ้าเกิดว่ามีรอบมากกว่านี้นี่แบบว่าโหผมคงอยู่อย่างนี้ทั้งวันอ่ะ เท่าที่ตั้งสติคุยผมว่าสำหรับราคาแบบสามเก้าเก้าอย่างเงี้ยมันสนุกกว่าพวกอีพวกแบบรถหรู รถหรูที่อัพสมรรถนะอะไรอย่างงี้มากเลยอ่ะขนลุกแบบเอาไงดีวะแบบคืออยากได้เลยอ่ะอยากได้จริงๆอยากได้กลับบ้านจริงๆนะครับจังหวะนี้ผมก็เลยแบบ โอ้ ขนลุกที่นั่งก็ดีโอบรับดีแต่ว่าผมคิดว่าจริงๆอยากให้ grip หน้ามันดีกว่านี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาไปใส่ยางแบบ Compound R พวก อาร์ อี เจ็ดสิบเอ็ด อาร์ เอส จาก Bridgestone หรือว่า Pilot Sport Cup สอง จากทางมิชลินหรือว่ายาง R Compound Band tier สูงๆไหนๆก็ตามอ่ะผมว่าไอ้พัด R Mode อ่ะยังยังสามารถรับยางที่เหนียวกว่านี้ได้นะไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนโช้คแต่โหมดสปอร์ตเนี่ยค่อนข้างกลมกล่อมกับยางติดรถนะครับผม ก็เอ่อการเร่งเกียร์ดี feel เกียร์โคตรดี feel แรงบิดจากเครื่องก็เอ่อไล่ค่อนข้างเนียนไม่ใช่เครื่องที่กระโชกโฮกฮากแต่ว่าสิ่งที่แบบเอ้ยรู้สึกขาดหายไปจริงๆก็คือแบบเอ่อเสียงเครื่องของคันนี้มันมันใส่เข้ามาใน speaker เยอะมันเล่นผ่าน speaker เป็นเสียงเครื่องดิจิตอลไม่ใช่เสียงเครื่องจริงผมเลยรู้สึกว่าแบบ สุดยอดจริงว่ะ ผมอยากได้อ่ะ ขนลุกเลยอ่ะสนุกมากอ่ะสนุกมากๆจริงๆนะครับผมผมรอโอกาสนี้มานานมากแล้วแต่เสียดายที่แบบเออคิวไม่ถึงไม่รู้ว่าจะจะมีโอกาสอีกไหมแต่ว่าอาจจะรอเล่นมือสองต่อเขาก็ได้ถ้าเขาไม่กดราคาแบบค่า resale ต่อผมเยอะนะใช้ได้เลยอ่ะแบบชอบอ่ะมามาจากคนขับแปดหกนะครับผมก็ก็ถือว่าสนุกแบบสนุกอีกสนุกคนละ feel สุดคนละแบบแปดหกเนี่ยขับหลัง เอ็น เอ อันนี้เนี่ยขับหน้าเทอร์โบนะครับผม feel เกียร์ feel เกียร์ดีมาก ใครจองไปใครจองติดไปนะคุณโชคดีเลยเว้ยนะครับผม ผมรู้สึกว่าผมเองก็ไม่ใช่แบบว่าเอ้ยผมชอบ Honda นะแต่ผมไม่ได้แบบถึงเข้าขั้นแบบลัทธิขนาดนั้นน่ะเออเข้ามาขับแล้วอะขนาดพื้นฐานมาไม่ได้เป็นแบบสายลัทธิเข้ามายังขับแล้วรู้สึกสนุกเลยอะแล้วส่วนตัวผมเองก็แบบเออมีพวก Subaru มี Toyota แปดหกเคยขับ จี อาร์ Yaris แล้วยังไงแบบคันนี้มันอยู่ among รถพวกนั้นจริงๆแล้วบางอย่างอะมันก็แบบมีความพิเศษของมันเมื่อเทียบกับพวกรถ specialty ญี่ปุ่นหลายๆคันนะครับผมบน spec sheet แล้วอะเอ้ยมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าแบบ BMW เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ แบรนด์ก็สู้ บี เอ็ม ไม่ได้ตัวสเปคตัวเลขก็สู้ บี เอ็ม ไม่ได้แต่ว่าในเชิงของ feeling การขับอะ คือยังไงผมรู้สึกว่ามันเป็นรถที่พิเศษมากๆคันหนึ่งมันไม่ได้เหมือนพวกแบบ Civic เสริมโครงเสริมชุดแต่งอะไรอย่างนั้นนะมันมันมี character ของมันมันมีตัวตนของมันแล้วมันเป็นรถขับหน้าที่แบบมันเป็นคันแรกที่ผมขับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งให้ความสนุกจริงแบบจริงจังได้อะไม่ได้ขับทำรอบไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถ้าใครที่จองไปแล้วได้ได้ใบจองแล้วก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่จะเอาไปขายต่อเนี่ยอย่าไปอัพราคามากนะครับเดี๋ยวคนหมั่นไส้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ